ทีมงานแทนที่จะมาก่อน เราก็ว่าเราช้าแล้วนะ นี่เป็น คูตคามป่ามหาวัน สถูปอากาศเย็นมาก เป็นสถูป เสาโศก เป็นสถานที่ บวชภิกษุณี เป็นพรรษาที่ จำพรรษาของพระพุทธเจ้าด้วย พรรษาที่ห้า อ้าวทีมงานเราไปไหนหมดละ
อาจารย์มาทุกรอบก็ถ่ายทุกรอบเลย
ไม่อันนี้เป็นเป็นอันนั้นลง YouTube ตลอด
อ๋อลง YouTube
เออ
ว่าทำอะไร
ใช่ ก็จะถ่ายรูปก่อนก็ถ่ายได้นะอันนี้รอทีมงานเขา อันนี้ก็เป็น เสาโศก นี่เป็นสถูปที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ อากาศก็ เย็น พอสมควร เสานี้ก็ยังเป็นเสาที่สมบูรณ์ ความสมบูรณ์